บอกแล้วพวกเราเท่าไหร่
ไม่เอาเลย
กูยังไม่ถามว่าเชิญเลยคุย
เดี๋ยวต่อ
เงียบเงียบเงียบ
มีเงินของเรียนโรงเรียนที่เราทำ
กูแดงแล้ว กูบอกกูยิงกูเรื่องใช้ซอง10 บาทได้หรือเปล่า
เอาเลย
จะตื่นนอนมันห้อง
จะจดตั้งซื้อ
เรียนทุกคนทำความเคารพ
เอาอุ้ย
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
กูขับแค่โจทย์ตั้งซื้อมันอยู่บอก
สวัสดีค่ะ ฮะ
โจทย์ตั้งซื้อ
โถเขียนเขียนค่ะเขียนเขียนโลเขียนโล
ก็เป็นอะไรจู จูตัวซื้อเกียร์เดียวตัวซื้อบอกกูบอกเกียร์จู
ไปเรียน
อืม
เอาให้วาดอันนี้นำเป็น
ดี
เคยใส่เกงวะ
มา
อ้าวอีปุ่นลงกูเลย
เอา
ทำไมร้องเพลงเหมือนกันก็ผิดหมด
พอใจไม่ถูกกัน
อือฮะ
โรงเรียนกูประสงค์เว้ย
อย่าโทษวงเวียนครูไม่ได้ซื้อนะอุ้ย
เพราะแบบ
มันดีแล้วทุกวัน
ที่แรกนะมันตั้งวีเหลี่ยมมันตูดออกไปเอง มันตูดออกแบบคล้ายๆแบบค้ามันตัวอัน
มึงอย่าไปดูอีกจอลงไปจนมัน
หนูต้องมั่นคงค่ะ แต่ว่าอย่าให้มันทะลุนะ
บอค้ามันอันนี้มันตูดง่ายมันตูดออก
มือมันทะลุแล้วเด้
โอ้มันอ่อน
บอ ยิบโล
มาข้อหนึ่งเมื่อวานนี้ข้อหนึ่งเฉลยไปแล้วใช่ไหมคะ ตอบอะไรนะ
ตอน 25บอก
25
25ข้อสองเฉลยยัง
ยัง
ข้อสองอ้าวใครได้คำตอบอะไรบ้าง
ยัง
ใครได้คำตอบอะไรบ้างคะ
105ค่ะ
105เหรอคะ มาดูว่าใช่105หรือเปล่า
ตู้บัวเปิดเรื่อง
คนอื่นล่ะ
เอาเพื่อน
นักเรียนก็เปิดโทรทัศน์ให้ครูหน่อยสิ ใครจะเปิดโทรทัศน์ให้ครู
ไปเปิดโทรทัศน์
เปิดโทรทัศน์สิ
อีแพ้ไปเปิดโทรทัศน์สิ
ใจเย็นค่ะ
แพ้
ใจเย็น
ผิดอะไรแพ้
ว่ะ
แพ้ แพ้ผิดอะไรแพ้
บอกเลยอีเบียไง
พออยากลง ไลฟ์หมด
อีเท่หรือเปล่า
หยอกสื่อๆนะแพ้ไม่ต้องเครียดแล้วนะ
เห็นไหมเมื่อวานนี้
ถ้าเครียดเราเอาไข่เยี่ยมลงเพดานมามองว่าเธอ
<laughs> ไข่ขี้เกียจอ่ะ
เอาแล้วพี่สิ
แค่บอกว่าเพผิดอะไร
เอาไข่โอเกะ
มาดูข้อแรกกัน
หรือเธอ อยากกินขนมตุบตับเหมือนแม่เราเหรอ
ขนมตุบตับ
แม่เราให้เรากินประจำนะขนมตุบตับอะ
เอาข้อสามก่อนเนาะ
ไปแล้ว
ค่ะ
เขามือ
หายไปเหรอ
เกิดเร็ว เกิน
ได้รับการสนับสนุน สนับสนุนอะไรอ่ะ
ได้รับการสนับสนุน
ได้รับการสนับสนุนจากสิรินภาบำเพ็ญบาสาน
แปด
สนับสนุนอะไร
ข้อหนึ่งได้รับการสนับสนุน
ข้อสองได้รับการสนับสนุน ข้อสามอีตาเรามา
ได้รับการสนับสนุน ไม่มี
ไม่สามารถใช้งาน
ไม่บอกอ่ะ
มึงอะไร กูเขียนมึงเขียนว่าว่า กูเขียนก่อนมึงเขียน
กูเขียนก่อนมึง
กูเขียนตรง
เขียนก่อน
เลยกูเขียนตรงนะ
กูเขียนเป็นโคตรออกกันนะ
โอ้ยเศร้า เขียนนะ
กูเขียนมึง
บัวนั่นแหละ เขียนว่าหนอน
ก่อนแล้วนะ
บัวนะ
เขียนเลยพี่จ้าแล้ววันนี้ค่อยทำ
เขียนอะไรเขียนอะไร บัวนะ
ไม่ผม
โอ้
แม่กันอยากด่ามันยังโดน
เชื่อไป เชื่อขึ้นมา
คอยกระสีเขียดซุ่มเจ้าคือกันตอนนี้
กูตั้งใจ
ตายนี่พอดีเลย
ครูคะถ้าสมมติว่าเขาจับเขาจับมาบาทวงกลมไปสิจับมันนี่จะบาท
โอ้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นภาระกูอีกเขาก็จะว่า
จับด้วยไม่ส่งนะ
โอ้
ฉันรู้ที่ทำลายร่างกายตัวอย่างคือของฮาร์ทารุณกรรมศาสตร์โอ้ย
โห
มายา
เอานี้แรงอยู่นะเนี่ยอันนี้ใครนะ
ไม่อยากได้พัน
พลอยบอก
ไม่อยากได้พันเลยนะคะ
นี่อ่ะอันนี้เพื่อนซีหนู
เวลาเหรอ
เพื่อนซีถ้ามันไม่มีขนมก็ไม่ใช่ไม่อยากดูดิเอานี้จุกไปมากกว่านี้
แรงจะหา ดู ดู
ดูแลเพื่อนซีด้วยเพื่อนซีหน้าแตกหมดแล้วนั่นหนาวแห้งแล้ว
เจ็บ
ไอ้กูไม่ส่งเดี๋ยวพันหนึ่งไม่ส่ง
พลอย ไม่ได้ยังไงนะ
เอาวาสลีนบอสลีนวาสลีนอะไรเอา
ดูแลเพื่อนแน่
เอาวาสลีนปากแตก
ขอบคุณ
เอาที่ไหนมาบาทว่ะ ปากมาบาทหรือวาสลีน
อร่อยอะคือ บอกว่าป้าบอกกูบอก
คนหักกันเลย ครูคะ
คะ
ผู้หญิงพอกัน
อุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
นั่น
แค่ไปเบิ่งสาย
แล้วก็หายถึงปีแตก
กระเป๋าคู่ อยู่ข้างเตียงเลย HDMI ใช้ HDMI ให้คุณหน่อยเร็ว
ไม่ยังไง
ที่ทำ
คน
ใช้ที่ทำเหรอ
ซื้อกันไม่ได้บอก
เนี่ย
ไม่ได้
ในกระเป๋าสีดำที่อยู่พื้นเด้อพอ
ได้ค่ะลูก
ห้ารูปนะคะ ยกมาเบิดกระเป๋ากันเลย
บอกกูพูดที่ว่าแป๊บโป่งเป็นกูมันเดินหนักที่จ้า
อืม
ไป
อันนี้ของกระแตใช่ไหมคะ
มาพวกกู
มูตายแล้วแพ้
เอาผู้คะของหนูบาร์บี้ค่ะ
จ้า ปานวีอ่ะเมื่อวาน เดี๋ยว
ดีอะใจ
ลิเดียไม่ใช่เหรอ
เดียกับไอแบง
ลิเดียกับแบงค์ จ่ายตอนไหนอันนี้นี่
รู้ใจตอนอยู่ของปสอง
วันนี้บอก
ค่ะ
โอ้โอ้เออ
ใบหาชิ้นช่องใบนะ
อ๋อผู้เขียนใครวะ
มึงพาหมดไปไหน
บอกเลยว่ากูไม่ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาใบนั้นมาเขียน เมื่อกี้ใครจ่ายนะปาลาวีกับ
ค่ะ
ลิเดียเอ้ย
กูตื่นยังคะ
ผู้ข้าเป็นเวลาดีกว่า
เว้นไว้สักเว้นไว้ครึ่งหน้าก็ได้
ผู้ชายไม่ได้ทุกห้องมันทำเป็นของไม่ได้แล้วอ่ะ
ตัวละนาตั้งวัน
ใส่ใส่ผูใส่ผู
ใครอะไรไม่มีใครทำเป็น อ๋อเหรอ
ไม่พออ่ะไม่ไหน
ไม่ใช่ กูยืนบ่เห็นบ่
ข้อหกสี่เออ
ทำไมคิดเราผู้หญิงเป็น
ข้อสองไงนี่
กูคิดเราหัว
เหรอ โว้แล้วส่งก้อนมา
เป็นวิธีจำหมดเลย
แล้วบได เทคโนโลยีกันเลย
สงสัยว่าไปซื้อปูนซื้อหินมั้ง
รอเขาไปซื้อปูนซื้อหินเลย
เอาแต่ อันนี้เราไม่ได้ใช้หินนี่
เดี๋ยวไปสืบพูดสิคือเราเสียไปสองเกมมาต่อ
เออไปคัดเลือกซอยกัน
เฮ้ย สอบบอกได้ไหน
เจ้าเอาเนี่ยนะ อุ้ย ตายมาเลย
เอาจริงๆนะชมพู่ เกิดมานี่ก็ไม่เคยมีใครพูดให้ครูว่าหยุดพูดเลย นะ
ซาวว้าวนะซาวว้าว
ชมพู่พิจารณาตัวเองด้วยนะ
อุ้ย บอแมนบอกคุณตอบแบบ ตัวแล้วลบป้า
มันเป็นเอง
แล้วขาดจะโคงอยู่
แต่ว่าถ้าไม่มีคนแบบชมพู่นี้โลกนี้ก็จะเงียบเกินไปก็ต้องมีแบบชมพู่
ก็ยังมันดีเลย คนละป้าให้ต้องมีการจัด
มีเงินคนเดียว
ตา
ซาวว้าวนะซาวว้าว
สาวเบานะสาวเบา
มันต้องหาต้องให้ตายแข่งระหว่างแข่งกู
มาแล้ว
โอเคเดี๋ยวก่อนเนี่ย
ไม่ได้
อ้าย
ผู้แม่ที่มาแม่ตัวกัน
มาครูจะพูดแทน
มาเลย
ข้อเอาข้อ3ก่อนนะคะข้อ3ก่อนเพราะว่าข้อ2น่ะมันอยู่อีกหน้าหนึ่งข้อ3ก่อนสมบัตินี้จำได้ไหมถ้าบอกว่าข้างบนนี่เป็น x ข้างล่างจะเป็นกี่ x นะ
นี่ขีดบตรง
ข้างล่างน่ะมันเป็น 2x ใช่ไหม ข้างล่างมันจะกว้างกว่าข้างบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตัวนี้90 x จะเป็นเท่าไหร่คะ45นั่นเองเพราะว่าครึ่งหนึ่งของ90ก็คือ45 นะคะ
แล้วมาปุ๊บเรายิงรัวๆเลย
x ก็เท่ากับ45องศาผู้ใด
อุ้ยกูเก่งก็แก่
โอ้ยถามว่าผู้ใดก็ รู้สึกอยู่ว่ามีคนอยู่ข้างหลังแต่ไม่รู้ว่าใครต่อไปข้อ2นะคะ
โอ้เอายางลบมาโดดแน่
บอก
ซาวว้าวนะซาวว้าว
ยี่ยังก่อตอนยังก่อ
ซาวว้าวนะซาวว้าว
45
เอายางลบมาลบแน่
ข้อ 2นี้นะคะมาไล่ทีละตัวข้อหาค่า x ใช่ไหม
แบบนี้ยังหลบบ่
อ๋อ
หนูจะหาจังใด
เขาให้หาค่าเอ็กใช่ไหม บักใดมาบอก
ถ้าฐานเดียวกันนักเรียนคะ
ยางลบมา บอมี
นักเรียนสังเกตเห็นไหมถ้าฐานเดียวกันนี่ฐานตรงนี้ฐานยอดของยอดตรงนี้นี่ยอด2ยอดยอด n กับยอด j เนี่ยเป็นยอดเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วยอดนี้มันจะเท่ากันไหม
5 9
เท่ากันเพราะมันอยู่ฐานเดียวกันก็คือฐาน k กับฐาน m ฐานเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็น20เท่าไหร่คะ
25 50
25ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่อันนี้ก็เป็น50เพราะใช้ฐานเดียวกันพอเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บ50 25มันได้75ใช่ไหม
ค่ะ
แสดงว่าที่เหลือเท่าไหร่มันจะทำให้รวมเป็น180ที่เหลือเท่าไหร่คะ
เอ้ยตัว
ร้อยเท่าไหร่เอ่ย
120
105 105พอ105ปุ๊บมุมประชิดค่ะ x เป็นมุมประชิดของ105เพราะฉะนั้น x ก็คือ75ถูกต้อง ตอบผิด
เขียนไหม เลิกเขียนเร็ว
ต้องลำดับให้ถูกนะว่าเหตุผลเพราะอะไรเหตุผลของข้อนี้เพราะมุมยอดที่มีฐานเดียวกันมันจะเท่ากันใช่ไหมพวกนี้25ก็จะ25เหมือนกัน J กับ N เนี่ย K กับ M ก็จะเท่ากันเพราะอันนี้มันใช้ฐานเดียวกันคือ50นะคะ
ผ่านตรงไหนเออ มึงเลยฮะ
อะไรเนอะ
อนุค้าแค่นี้
ตอนนี้มี2ทฤษฎีบทนะคะ2ทฤษฎีบทก็คือทฤษฎีบทแรกถ้าฐานเดียวกันในส่วนโค้งเดียวกันเนาะส่วนโค้งเดียวกันฐานเดียวกันมุมยอดที่มันโค้งไปโค้งมาเป็นสามเหลี่ยมมันจะเท่ากันมุมตรงนั้นกับ รูปที่เกิดจากรูปของส่วนโค้งรูปที่อยู่ในส่วนโค้งวงกลมกับรูปที่มุมที่อยู่จุดศูนย์กลางมันจะเป็น2เท่าของกันและกัน ตรงจุดศูนย์กลางจะเป็น2เท่าของส่วนโค้งนะคะมุมน่ะ เมื่อกี้ใครจ่ายบ้างนั้นอ่ะ
เราเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวเข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะ
ข้างในสี่เหลี่ยมต้องมี300
อ่า
อร่อย
ถ้าในสี่เหลี่ยมมี300ดูนะ เมื่อกี้นี้ อ๋อครูเห็นพลอยแล้วถูกต้อง
ยังจะตีบอก
แล้วเมื่อกี้นี้ใครจ่ายอีกนะ
เตะการ
แต่กับตาล
ไว้เข้าใจตั้งแต่มือแรกถูก
โอเค ชมพู่จ่ายแล้วอ่ะ
เขาดันกันก็ถ่ายถูก
แต่คุณ
เข้าใจตั้งแต่ก็ถ่าย
ไม่เลยบอก
เพื่อนจ่ายตา
ไม่บอก
ไม่ได้
ไม่ได้
ไปฝนไม่ได้มาโรงเรียนวันนั้น ทำไมไม่ให้แม่มาส่ง
เพื่อนบอกเอาไก่ก็งง
ฮะ
ไม่ต้องไก่มาหรอ
และ
มะนาว
เพื่อนบอกเอาไก่ก็งง
โอ๊ย
ไม่บอกมาอีก
เขาบอกว่าจับอยู่แล้ว
ความจริงมาแม่มาส่งก็ได้แม่ก็มีรถใหญ่อยู่
หนาว
ไม่นะ ไอ้มันหันผู้หา
สาว
รถตา
เลือดมา
กับรถเจ้าขนาด
แม่เลือกมา
ขี่เรือมาขี่เรือขึ้นมา
นั่งรถ
จับรถอยู่ดิ
ขี่เรือขึ้นมานี่ง่ายกว่าขับรถอีกคู่ว่า
อะไรสิว่าสมันตาย
ทำไมเราไม่ลองนั่งรถขึ้นมานั่งเรือขึ้นมาโรงเรียนบ้างมะ
โอ้
การรถเต็มทาง
บ้านไปฝนนะได้
เลือดที่หวานที่ตื่นมาตี
บ้านใครอีก
4บางคน
คนมา
เอาเรือโยนเนี่ยมันแป๊บเดียวเพราะว่าได้ฮะแบงก์ก็ได้
พกไปให้เด็ก
นี่
เพื่อสิหัวแล้วสมันก่อนข่าว
ติ๊กก็ได้ แต่ติ๊กนี่มันจะยากหน่อยเพราะว่ามันลงท่าทรายทรายมัน
ต้องรู้เองหลายคนเนี่ยถูก
ลงเดินยาก ฮะ
เลือดที่หวาน
เหรอ
โอ้ยก็ไก่บอกเออพวกกูอยากไปเบิ่งอ่ะ
โค้งตรงไหน
เรือสีขืนมาหอด
ครูแวนคือบนังเรือมากเลยค่ะครูคะ
กูยังหนองนางรออยู่นะ
ครูก็อยากนั่งเรือแต่ครูไม่มีเรือครูก็อยากนั่งครูว่าครูจะซื้ออันเจ็ตสกีมาอยู่
ว่ากูอยากลงไป
บอครูบ้านครูเปียกคนแล้วก็จะมาขอลง
<laughs> อ้าวใส่เสื้อกันน้ำเซ่ฮะหามา
แพ้ แพ้ ครัวมันหมาหนักที่ตื่นมาผ่านมา
ไม่มาก
<laughs> ไม่เอา
จม
นี่อ๋
แพ้ทำแล้วมาจะจม
อบ้านไปฝนมันต้องมีผ่านโค้งตรงนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้ราชคาแล้วก็
มันสิว่าตีโกบปวดหินบ่
มานี่ มาถึงสามแยกนี้ก็เลี้ยวมานี่ก็นี่ไงบ้านไปฝนก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
กลัวบนน้ำมันร้ายอยู่แล้วกลัว
นี่ใช่ไหมบ้านไปฝนคือตรงนี้เหรอหรือตรงนี้
เมื่อน้ำมันลายนะมันเสีย
เขาไม่บังกัน
อันนี้คือนวกรค้าไม้นะคะส่วนอันนี้คือบ้านไปฝนอ่ะบ้านไปฝนคือนาตรงนี้ก็ลงนี่ไปฝนลงตรงนี้นี่ โอ๊ยก้อนหินเยอะเกินไปอันตราย
ไปอะไร
ลงขึ้นก็ขึ้นมานี่ขับมาแป๊บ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 ผ่านซอกหินมาปั๊บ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 
คือไงได้ผัว
ปั๊บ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  เอานี่ถึงแล้วนี่รถแป๊บเดียว
โอ้ย แย่งร่วมสูง
มันไม่ได้ลองลง มัน
มันถ่วนน่ะ
มันทวนหนามโอ้ยก็บ่ได้พ่ายเนาะก็ใส่เครื่องเว้ย ถ้าเครื่องเดียวมันมาพอกับสองเครื่องเดียว
โอ้ย โลกมันโคตรจึงอาบน้ำที่เอาต้องได้
ที่เขาว่าเขาจะมาเรือที่สุด
อ๋อเหรอโอ้ผมว่าอุตส่าห์จะท้าทายสักครั้งในวันในชีวิตวันหนึ่งดิลองดูบ้านบัสก็ได้บ้านบัสยิ่งใกล้ บ้านบัสแห่งใกล้นี่แป๊บเดียวดูเด้อ
ไหนไปเลย
ดูเด้อแต่ว่าขากลับบ้านมันก็จะได้ล่องขึ้นไงมันก็จะขับเรือลงมานี่เนาะลงเรือตรงนี้เรือขนวัวนี่ปุ๊บลงมานี่
นั่งเรือไป
<laughs> โอ๊ยมันผ่านโอ๊ยไม่ต้องไปอ้อมตรงนี้เนาะเอออันตราย
เพื่อผู้ตามเพื่อผู้ตาม
ตามหินไม่ได้ตามหินไม่ได้
เปิดไปเที่ยวมันหลับลูกอันไปเลย
เออปุ๊บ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 
คิดว่าไม่ใครมาส่ง
แป๊บเดียวปั๊บลงมานี่ถึงโรงเรียนแล้ว เร็วกว่าขับมอเตอร์ไซค์อีกบ้าเอ้ยเออนี่ก็จะ
ยังขนาดนี้
ขับมอเตอร์ไซค์ปุ๊บออกมานี่วืบมันไกลนี่
กูบอกไปเที่ยวมันหลับมันแหวก
อะไรคะ
เที่ยวมันหลับมันแหวก
ครูก็ว่าจะขับอยู่นั่นนี่เดี๋ยวซื้อเจ็ตสกีก่อนแล้วกันนะมีตังค์ก่อน
แล้วก็
ปุ๊บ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 ครูก็จะไปนี่เนาะครูจะไปซอก
ไป
ครับตามโขดหินเลย
กลาง โอ
พวกมันเรื่องเล้ย รู้เคย
ขับขึ้นไปยัง
ขับไปไหนหนูขับไปไหน
ขับขึ้นไปทาขึ้นมาหลับ
เลยเหรอแม่น่ะเอาแต่คือขับมาเรียนสั
โอ้ย
โยเบา
เอาไปทางไหนใครพาไปเนี่ย
ไปกับ ไปกับตา
บอกมวนบอก
ไปยัง
นะ
ไปยัง
ไปเฮ็ดงาน
บอก
ขี่ยังไง
โดนบ่โดนบ่
มันก็ตื่นแล้วเป็น
ยังมาชั่วโมง
บ่หอดดอกบ่หอดชั่วโมงนึงดอกเนาะ
มั่ว
บ่หอด <laughs> อันนี้คือท่าเรือถึงนี่ครูก็จะมาขึ้นตรงท่าครูนี่ตรงนี้
เอา
ปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาบ้าน
เอามึงก็ไปเล็กถ้าเล็กเลือกดิจะต้องไปเห็นมันแทนว่าใส่มัน
มันก็ถึงเลย
ล็อกเครื่อง
ลองครั้งดังที่เล่น
อ่ะ ข้อ4ครูเฉลยแล้วเนาะเฉลยแล้วใช่ไหม
นั่งงาน
ยัง
เอ้าเอาเลย
กูบอกเลย
เอาเหรอ
กูใหญ่แบบ
เมื่อวานนี้ครูไม่ได้เฉลยแล้วเหรอ
เอาเลยขอหนึ่ง
คอนเดียวกูเป็นอาการนาน
เนาะ อ่ะ
แค่กูบอกว่าเมาเลย
ดู เด้อตรงนี้อ่ะสีแดงๆที่หนูกำลังจะเห็นนะคะอันนี้คือถ้าตัวนี้เป็น
แม่
x นะคะตัวนี้เป็น x ตรงนี้จะเป็นมุมอะไรคะ 2x ใช่ไหม
มึงบอกเอง
แต่หนูรู้ว่าอันนี้คือจุดศูนย์กลางของวงกลมใช่ไหมแล้วอันนี้คือวงกลมๆนี่คือ360องศาใช่ไหมคะ วงกลมนี่คือ360องศาแล้วหนูก็รู้อีกว่า360องศานี่ มันมีไปแล้ว120แสดงว่าที่เหลือเท่าไหร่คะ
มันจะที่ว่าแค่
360ลบ120เป็นเท่าไหร่นะ240ถ้า 2x นี่ 2x ตรงนี้นี่ 2x นี่ 2x เท่ากับ 240
ร้อยเปล่า
เพราะฉะนั้น x เดียวก็คือ 120นั่นเองข้อนี้ก็ตอบว่า x คือ120นะคะ
เจ็บหัว
มันเป็นการให้เหตุผลแบบหนึ่งนะแต่สอง
บอกว่าข้างในอะไรอยู่ภาษา โอ้ยหัวหา เอามาเลย
ครูใส่กางเกงมาสองตัวอุ้ย
ตอนแรกทุกวันไม่ใส่เกงมัน
วันนี้มันบนดาวค่ะ
มีกางเกงใหม่ใส่กางเกง
พร้อมเรือ
รู้ใส่กางเกงมากี่ตัวหนึ่ง กี่ตัว สองตัว ครูจะถอดเหมือนกันข้างในก็ชุดชั้นใน
ผู้
อย่าถอดเธอ
ใส่ที่โต
ทำไม
เสือแรกที่ดำเสือสองที่แดงเสือสามที่ไม่เสือสี่เสือแรกเกิด
ยังก่อน
เสือแดงเกิด
เสื้อแรกเกิด โอ้อันเขาเรียกว่าเสื้อแรกเกิดป่ะนี่
เสือนางค่ะเสือนาง
โอ๊ย อย่าเล่น
เสื้อ
เสือ
ดำเพราะมันไม่ได้ถือเสื้อ
เออ
มันเป็นอาดำ ผู้เบิร์
อ่ะข้อห้าเสร็จยังเออข้อสองเสร็จยัง
ผู้ไผ่กระเป๋าซาเนลคนนี้ ซาเนล
ใช่เดี๋ยวว่าสัน
เกือบไปดาดเลย เกือบกันเวลาคอน
อยากแล้ว
เออ
แล้วมาแต่ง
ว่าสัน
อย่าตัด ผู้ค้ามันกำ
ผู้ค้ากำนมวิ่งเด้อ
อย่าตีกันเอ้ยมันจะเจ็บมันจะเจ็บอย่าตีกัน
ลูกเขาบอกหัวว่ายังไม่เป็นหลงกินอย่างของมัน
ไม่นายเอานม
อ่ะ
กูดูอะไร
ดูอันนี้เล่นเล่น
กูอยากกูเอา นูมาเบิ่ง
มักเบิ่งบ่
กูกับเบิ้งกับเพลงหนูหันมาเบิ่งโอ้
เออ เอ้ย
ย นูรับบ่ได้
กูมักเบิ่งสิวกูมักสิว
กูบอกว่าเบิ่ง ตันแม่กู
ส่วนใหญ่เราไปทำกันเถอะนักเรียน
แบบสิวนะ
ดูยอดวิวยอดวิวยอดวิวเท่าไหร่คะ
เอ็มบอกว่าของน้อยตัวเองมันมา
ล้านเดี๋ยวครูมีใครจะให้ครูกดสิวไหมคะเดี๋ยวครูจะถ่ายทอดแล้วครูก็จะลงครูอยากมียอดวิวเป็นล้านแบบนี้บ้าง
ไม่มี ไม่มีสิวอ่ะกูค้าปิ๊ก
ช่วยบ้านลูกแต่ไม่เท่าแล้วไม่ออกเนี่ย
เอ้ย
แต่นูมาปีมันร้ายเกินไปค่ะมันจะเลย
เกี่ยวลงเลย
หน้าบ้านกระบาดเลยอ่ะ มันบริการเยอะตอนนี้นะกูเขา
อย่าเบิ่งตอนนี้เสียงหนังหัว
เดียวโอ้ย
อันนี้เคยไปหมด
เป็นประเทศ ส่วนใดนะ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าได้ดิผู้เฒ่าโอ้ยผู้เฒ่าเฒ่าโพดเฒ่าโพด
ส่วนใดนะเขา
นะ
ไม่รู้ส่วน
หน้ามัน
เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า เอออันนี้ก็ใคร
แม่อยู่พ่อไข่
แบทไม่เห็น
นี่กูเลยอันนี้กูก็
กูว่ารับ
พอต้องโตให้มันอยู่ก่อน
ครูว่าอายุเท่าๆพวกหนูเลยไม่ก็เด็กกว่าหนูอีก
แม่พวกกูจะไป
บอกเลยค่ะยากของเจ็บเลย
โตให้มันอยู่ก่อน
โอ้รู้ค่ะโอ้ ว่า
เอากูแบบ
แก
ข้าวม่วงเรา
ว้ายถ้าเจ้าดีก็ดี
มันก็อยู่
ต่อไปตั้งเดียวเดียวแล้วหนาว
ครูงงกับคนถ่ายมากคนถ่ายตามถ่ายได้ไง
บอกคุณว่าคนไทยเด็กกว่าหรือเปล่า
<laughs>
ใช่กันอะไร
ถอยหลังก็ได้นะคนถ่าย จะไปไหนไม่ทราบ เอาวงเวียนเหรอคะ นี่อ่ะ
ไม่ครับ
เอาไปทากินเขายังให้ในของเวลา
โอ้ยใช่ครับ
อีก 5 นาทีไปทำก่อนอีกโจทย์อีกนิดหน่อยเดี๋ยวค่ะทำอีกสองสามข้อ เมื่อยยังจะไปยังขี้ขี่ข้านแท้
เมื่อย
เมื่อยอีหยัง
เมื่อยฟังก็จม
ให้พ่อบอก
ไปเลย
เจ้าพ่อจมบอก
บอกว่า จักจมอีหยัง
โอ้
มันหนาวเนาะพระอยากรู้คือว่าข่อยตื่นสวย
โอ้เนาะกระแมนนะเว้ย แล้วก็เป็นตาจมน่ะน้าก็ต้องอดทนกันเนาะเป็นคนเว้ย เป็นคนก็ต้องอดทนแล้ว พอกับจมร้ายบอก
ฮะ
ลมจมร้ายบอก
หลายเลยบ่ฟัง
แต่บ่ฟัง
สารฟัง
ก็หูอยู่ว่าบ่ดีก็ยังสิเห็นหมู่เขายังมาโรงเรียนกันเบิดทุกคน
บอกก็มาอยู่แต่วันตื่นสวยวันตื่นสวยขี้ขลาดลูกมันหนาว
โอ้ เออ สวยว่าเป็นหยังดอกเว้ยก็มาโรงเรียนปกติ
เต้นไป
พอจมมันจะหายได้ล่ะ <laughs> พอจมมันจะหายได้ล่ะ
ฮะ โอ้ย
ซ้ำนี่ก็ จมแต่หมู่บ้านเขียนมาหอนมื้อนี้ก็โพดว่ามื้อนี้
บ่ ซื่อ
ทางเหรียญ
เดี๋ยวเราก็จะเล่นนักเรียนเราจะเล่นวันไหนดีคะ เราจะเล่น
เห็น
ฮะเล่นสเก็ตบอร์ดนี่แหละ
สเก็ตบอร์ด
เออ
แม่มันเพาะแข็งเลย
สเก็ตบอร์ดแม่พ้อง
<laughs> โอ้ไม่ใช่เล่นสกีนี่แหละสกีนี่เขาเรียกอะไรนะสเก็ตก็สเก็ตไม่ใช่เหรอไอสเก็ตนี่
ไอ
ไอสเก็ตเออ อ๋อสเก็ตบอร์ดมันตัวนั้นเหรอสเก็ตคือการอะไรการลื่นไปเหรอสเก็ตนี่
สเก็ตบอร์ดโลกโลกโรงเรียน
สเก็ตคือการที่มันลื่นไป
โอ้โห
แล้วเขา
ไปไป
ไป
เอ๊ะหัวมานอกเรื่อง
เหรอ
แล้วก่อนที่เนาะ
เออ
โอ้โห
อ่ะจดไว้ก่อนเด้อแล้วก็ไปจด 2.1 ด้วยนะ 2.1 ขอไข่เด้อ
เอ็ดติดชื่อว่าอะไร
เอาเราคอหาด้วยนะ
ก่อนมองหา
คอสองคอหา
ทำเหมือนกันแล้วก็จดไปเพิ่มเลยเพราะว่ามันจะเสียเวลา
เนี่ย
ให้เสียเวลาแค่ <laughs> ดูอันนี้ก็พอแล้ว ครู
เอา
จดไปเลย
ตรงป่ะเนี่ย
จบ
ไปกินเรื่องเข้าเสร็จเลยกิน
เรามามือนี้มานั่งฟังเพลงตอนนี้มึงขอใครอยู่ลงมา
ค่ะ
ให้เรามองเก่าได้ผม
เพื่อนค่ะ
จดถึงข้อ9เลยค่ะ 2.1 ขอไข่
เอาไปขึ้นกูเนี่ยนี่เดียว บอล เพื่อนคือตรงว่าใจ
โอ้ยส่งเนี้ยก็คือใจใหม่เนี่ย อ๋อ วิกินกับก้อยใส่นี่นะ
เอาก่อนผู้หายหนูไปก่อน
เล่นเลิกไป
โคตรแข็งแรงเลย
นี่เช้ามาที่ทำก็เป็น
วันนี้จองยังมาเนียม
ยังกูบอกเข้าใจว่าไปเอาทางขยะมาว่ากูยังมาอย่างได้ของกูตำอย่างอ่ะ
โอ้ มึงบนเนี่ยมึง
ใส่แว่นก่อน
ยัง
น่ารัก เอาพี่น้องก่อนใช่ไหมจ๊ะ กูลองเต่งไหมคะ
อืม
ตัวหาคู่คเบอร์แดดนี้
<laughs> นักเรียนก็ว่า
ว่าไปอีกมัน
ครูก็สอนม.3ใช่ไหมหน้าที่ตอนบ่าย งั้นครูก็ไว้นี่แหละเนาะ คงไม่มีใครมาขโมยหรอกเนาะ
ตอนนั้นยังว่าผมนี้ไม่เอา
อืม เก็บไปก่อนเลย
ดีเนี่ย ดีเรื่องของ